สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปวิดีโอสอน PyQGIS โดยใช้ Library GDAL เพื่อการจัดการภาพนะครับข้อมูลภาพ คลิปนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับการแปลง ระบบพิกัดนะครับ จากระบบพิกัดภูมิศาสตร์ไปเป็นระบบพิกัด แบบ UTM โซน 47N นะครับ โดยใช้ข้อมูลของลุ่มน้ำยมนะฮะที่เป็นข้อมูล DEM ที่ดาวน์โหลดมานะครับใน GDAL เนี่ยก็จะมี คำสั่งชื่อว่า GDAL warp นะครับ อันนี้ คลิปนี้เราจะสาธิตการใช้แบบ command นะครับ โดยเรียกใช้ผ่าน PyQGIS นะครับ ซึ่งเราจะเขียนโค้ด ใน PyQGIS แล้วก็เรียกใช้นะเราสามารถ เรียกใช้ได้นะ ทีนี้เรามาดูก่อนนะ <coughs> นี่เป็น โค้ดทั้งหมดนะครับที่เราจะใช้นะครับ ก็เขียนมาเตรียมไว้ละนะเพื่อประหยัดเวลาในการพิมพ์นะ เนี่ยก็เราต้อง import OS มาก่อนแล้วทีนี้เราจะเรียก ใช้ command โดยใช้ OS system โดย run นะครับ run command นะฮะ ที่เราได้เขียนไว้นะฮะจากตรงนี้นะครับ นะโดยใช้ OS เรียกใช้ OS แล้วก็ dot system แล้วก็ command ไปนะฮะแล้วก็แสดงผล นะครับแสดงผลอะไร แสดงผลของ GDAL warp เนี่ยนะฮะที่เราได้การทำการแปลงค่าระบบพิกัดของ raster นะฮะ ทีนี้ในส่วนของโค้ดก็คือเรามี source path อยู่ตรงนี้ก็คือเรามีข้อมูลตั้งต้นนะครับ ชื่อ ว่ายม basin DEM อยู่ใน 1 โค้ดเดี๋ยวไล่ดูก่อนนะฮะ ยม basin DEM ยม basin DEM คือตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองดู property หน่อย ตอนนี้ตัวนี้เนี่ย นะครับ เป็นพิกัดแบบภูมิศาสตร์นะครับ EPSG 4326 4326 คือตรงนี้นะครับ 4326 EPSG แล้วก็นี่ขอบเขตนะครับ แล้วทีนี้ก็เป็น geotiff ตรงนี้ origin ตรงนี้นะฮะ ทีนี้เราต้องการจะแปลงให้มันเป็น UTM นะครับ โซน 47N เราจะใช้ GDAL warp เรียกผ่าน PyQGIS นี่นะ เราต้องการจะให้เป็นพิกัด 42 EPSG 42647 นะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะใช้ ตรงนี้นะครับ target EPSG นี่คือเราเซตไว้ก่อน ซึ่งเรารู้ว่า option จะต้องใช้ลบ t target SRS นะครับ Spatial Reference System SRS -t แล้วก็ตามด้วย EPSG แล้วก็ colon นะครับ แล้วก็บวกด้วย str ทำเป็น string นะครับ new EPSG ตรงนี้มันเป็น numeric ใช่ไหมครับ เราก็ convert ให้เป็น string แล้วเอามาบวกกัน ก็จะได้ string string ตัวนี้ชื่อว่า target EPSG แล้ว target EPSG จะเอาไปแทนตรงนี้นะใน target ของ command เนี่ยที่เป็น string นะครับ เพื่อถ้าบวกกันบวกกันเนี่ยแสดงว่าเป็น string หมด อันนั้นก็คือคำสั่งทั้งหลายจะถูกผูกกันนะครับ เป็นห่วงโซ่เป็น string เป็นข้อความเป็นเส้นนะครับ เป็น string character แล้วก็จากนั้นก็เอา cmd ตัวเนี้ย เราเอามา print ดูนะครับ มันจะออกตรงนี้ แล้วก็เราก็ใช้เรียกให้มัน run command โดยใช้ os system cmd นะ ตรงนี้เราสามารถประยุกต์ใช้เป็นแบบ batch file ได้ก็คือใช้เยอะๆเลยนะฮะ รันข้อมูลในการแปลงข้อมูลเยอะๆ จากนั้นก็ add เข้าไปใน แผนที่ด้วย iface raster layer นะครับ ใน target path เนี่ยก็คือผลลัพธ์ที่เราต้องการ จะส่งออกไปนะ จะเซฟก็เป็นยม basin dem UTM 47 N WGS 84 นะครับ .tiff ซึ่งจะอยู่ใน 2 processing ตรงนี้จะอยู่ในนี้ นะครับ ตอนนี้ยังไม่มี โอเค เดี๋ยวเราลองรันดูนะฮะ ปึ๊บไวมากเลยนะครับ นี่ออกมาแล้ว และ add เรียบร้อยนะครับ add เข้าไปนึกนี้เรียบร้อย นี่คือยม แล้วพิกัดเป็นยังไงนะฮะ นี่แปลงเรียบร้อยแล้วเป็น EPSG 32647 นะครับ UTM โซน47 N WGS 84 Extend ก็ตรงตามที่เราต้องการนะครับ ขอบเขตทั้งหมดนะ โอเค นะครับ อันนี้ไวมากนะครับ ถ้าใครสนใจในเรื่องของ ว่า GDAL Warp มันทำยังไงได้บ้างนะ มันมีกระทู้ใน Stack Overflow นะ เขาก็ถามไว้นะครับเราก็ลองพิมพ์ดูนะฮะ นี่ผมพิมพ์คำว่า GDAL Warp Python แล้วก็เราก็ เลือกกระทู้ที่มันตรงกับที่เราต้องการ หานะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ถ้าเป็นขีดถูกสีเขียวเนี่ย คือเขาบอกว่าเขา กระทู้เนี่ยคำตอบเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเขาได้นะครับ สามารถแก้ปัญหาเขาได้เนี่ยก็ มีตรงนี้บอกว่า เราจะใช้ GDAL Warp นี่แหละครับ ในการ คำถามของเขาคืออะไร Perform GDAL Warp in memory with GDAL binding นะครับ จะมี solution เยอะมากนะ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ